สำนักนายก
ฮัลโหล วิ่งทานข้าวอยู่เลย
ว้าย
ให้เวลาห้านาทีด่วน
ครับ
แล้ว ให้เวลาห้านาทีตามเพื่อนๆเข้าห้องมีเวลานิดเดียว
ชัดเลย วอร์มสูงวอร์มเสียงไหม
ฮัลโหล สวัสดีลูก เนเน่ให้เวลาห้านาทีตามเพื่อนๆอยู่ห้องไหนกันบ้างก็ไม่รู้อ่า
ก็การ
ฮัลโหล สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แหมโหเป็นไงบ้างอาทิตย์นี้
เฮ้เฮ้ เฮ้
โอ้ยเยี่ยม
โอ้ย
และแล้ว
เงิบตามกัน
และแล้ววีคที่ วีคที่
ยาก
เขาเรียกอะไรอะเกี่ยวกับเรื่องการทำงานจริงก็มาถึงนะ เหมือนเหมือนเนี่ยเหมือนทำงานจริงแล้วนะ ครูบอกข้างหน้าแล้วบอกให้ตาม
เป็นวีคที่เหมือนจะง่าย
แต่ไม่ง่ายเลยยาก
แต่ไม่ง่ายเลย
ยาก
ไม่ยากหรอก
ยากสุดเลยมั้งอะ
เวิร์กช็อป่
ใช
จำได้ป่ะตอนเวิร์กช็อปให้ห้านาทีอ่ะ ห้านาทีกับสิบนาทีที่ทำโชว์เองอ่ะ ก็เหมือนกันอ่ะ
อ๋อใช่
อันนั้นทำเองไงครับอันนี้คู่ด้วย
เออ ก็นั่นแหละนั่นเป็นกลุ่มนะ
เป็นกลุ่มจ้า
อันนั้นเป็นกลุ่มกลุ่มละสี่ห้าคนน่ะ
อ๋อ
ยังทำกันได้เลยแล้วออกมาเออโอเคอะไรเงี้ย
มานั่งข้างฉัน
คิดแบบเดียวกันลูกบางทีพวกเราอาจจะต้องใช้เขาเรียกอะไรอ่ะ เวลาเป็นตัวกำหนดแล้วทำให้เราหาทางรอดอะไรเงี้ย นึกออกป่ะพอพอเวลาเยอะก็คิดฟุ้งซ่านอะไรเงี้ยเออแต่พอเวลาน้อยดันทำได้อ่ะ นึกออกป่ะ อ่ะแล้วแล้วรวมมา
ตอนร้องอย่าเดิน
<laughs> นี่เบาะมันแบบเหมือนเบาะเด็กเลยแบบเสริม <laughs> เพราะมันยุบใช่ป่ะ
ช่องเลยให้ครูครูร้อง
ให้ให้ทีม
อ่ะ
เขา
เดี๋ยวก่อนอื่นนะลูก
เขา
สวัสดีลูกป่านั่งเลย
ช่วยครับช่วยช่วยหน่อย
แจกเพลงที่ของของแต่ละคนนะลูก แล้วแบ่งเขียนชื่อเขียนชื่อว่าใครร้องท่อนไหนให้ครูด้วย
เรื่องไทยทำไมสวยขึ้นมาไปอยู่ที่นี่
แน่นอน
ให้เวลาห้านาทีนะแล้วก็รีบส่งเลย ว่าใครร้องท่อนไหน
กำลังจะยืมเลยอ่ะมีปากกาเยอะมาก
อ่ะ โทษลูกโทษ
เก็บ
ทางเบี้ยขอบคุณนะอุตส่าห์ทำกับข้าว
เขาให้เขียนไอเนี่ย
อยาก
ที่ถางร้องให้หนูไม่ให้
อ่า กระดาษมันชิดมาก
เข้ามาหา วันนี้เข้าคลาสแดนน้องเนี่ย
เขียนท่อนให้ครู
รีบเขียนท่อนว่าใครร้องท่อนไหนให้ครูเขียนชัด
แล้วเข้าคลาสแดนน้องด้วยนะ
แต่ว่าตกลง
ๆอีกสองเพลง
กินได้ยัง กินด้วยนะ
ท่อนไหนบ้าง
อีกเพลงหนึ่ง
อันนี้ยืมหูฟังแป๊บหนึ่งได้ปะ
อ๋ออยู่ข้างนอก
พี่เทมเอาน้ำเปล่า
แก้ขอยืมหน่อยดิ
เออครับ
ใช้ใช้ได้นะ
น้ำเปล่านะเย็นปะ
พี่เตย
ไม่เอาอย่าง
ฮะเออยืม
ไม่มี
อ่ารีบเขียนเลยลูกเอาชัดๆนะ
พี่จะ
ไม่มีใคร
ต้องเขียนอย่างนี้ปะ รูปรูปนี้
เหลือทิ้งไว้ เพียงแต่ตัวฉัน อยู่กับความฝัน ที่ต้องพังทลา
พี่เป็นคนที่ไม่ชอบร้องเพลงตัวเอง
ย แล้วฉันชอบเพลง
ใช่
Get Away ไหม
ไม่ ชอบร้องเพลงคนอื่น
ชอบชอบ
ไม่ซ้อมเพลงตัวเอง
เออที่เพื่อนพูดเนี่ยไม่ใช่ชมนะลูกกำลังด่าอยู่นะ กำลังเตือน เนี่ยชอบร้องเพลงคนอื่น
ยังจำเมโลดี้ไม่ได้เลยอะครับ
สวัสดีลูก
ตรงนี้ใช่ป่ะนี่ร้องใช่ป่ะ
เออ
สวยงาม
อ่ะ
และแล้วมันก็
รีบเขียนว่าใครร้องท่อนไหนครูแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวครูจะเอาคืน
ผ่านไปเหมือนสายลม ที่ไร้ร่องรอย
เร็ว อย่ามัวแต่อ่านนะพี่ถังรีบเขียนเลย
ไม่มีใคร
โอ๊ย
ไม่มีใครไม่เหลือใคร
ไอ้ตรงนี้ต้องเขียนไหมว่า
สิ่งที่คว้า
ไม่ต้องเนาะ
อะไรนะลูก
อ๋อ
ถ้าสมมติว่าจะร้องแบบสวนกันขึ้นมา
ต้องต้องเขียนชื่อไม่เป็นไรเนาะค่อยว่ากัน
อ๋อไม่เป็นไรลูกก็คือเอาเอาเอาคนที่เป็นหลัก
หยิบมาแท่งเดียวพี่
เป็นหลักคือขอ
กาวสีอยู่ในห้อง
lead vocal ในแต่ละท่อนส่วนในเรื่องเสริมไม่ว่าจะเป็น line chorus หรือว่า canon อะไรเงี้ยไม่เป็นไร คือขอเป็น line lead vocal ก่อน
เดี๋ยวจะเสร็จแล้วแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ในแต่ละท่อนว่าเขาจะได้จับได้ว่าท่อนเนี้ยคนนี้เป็น คนนำนะอะไรเงี้ย
อ้าว
พี่ถังไม่มีปากกาลูก
ลืมเอามา
ขอรับ
กัดนิ้วดิกัดนิ้วเอาเลือดเขียน
เอาเลือดเขียน
กัดนิ้วเลย โอ้โหไม่มีปากกาได้ไงเนี่ย
พี่ตังพี่ตังหนูมี
ลืมเอามาครับเดี๋ยวเดินไปเอาครับ
เดี๋ยวเหอะ
พี่ถัง
ฮะ
เออคืออันนี้เรารวมแน่ใช่ไหมพี่โอเค
อ่า thank you ลูก
อืม ได้ได้ได้
ใครอุ้ยนี่มันดินสอเขียนคิ้ว
ใช่
อะไรเนี่ย อุ้ย
สรุปเดี๋ยวครึ่งครึ่งนึงใช่ปะ
ครูหนุ่มครับ
โอ้ขอบคุณลูก
เลิฟครับ
ครูยังอ้วนไม่พอใช่ไหมเบียร์
เสร็จแล้วครับ
ครูยังอ้วนไม่พอ ส่งเสริมให้ครูบวม
บวมด้วยกัน
แต่ แต่ชอบ อ่านแล้ว
เอาท่อนแรกของพี่
ปากกามายืมหน่อยครับ
แต่เร็วเนาะ
ปากกาอยู่ไหน มาไหม ไม่มี
เร็วเนาะ เนื้อเพลงเน้นกรึมกรึมกรึม
โห เพิ่งนอนเหรอ ไม่ตาบวมๆอ่ะลูก
เบียร์เบียร์ไอ้ตรงนี้เราสลับ
ปวดตา ปวดท้อง
อะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้หน้าอะไรเนี่ยหน้าสองปะเปิดให้
หรอเออไปรีบ กินน้ำอุ่นนะลูก
ใช่
เลยวันเนี้ย
เราสลับกันจนถึง
เอ๊ะ นันกับ นันกับมุก
แล้ว I can't help but เนี่ยเขาไม่ร้องเพราะเขาเข้าใจ
เมื่อกี้กูเห็นทานข้าวอยู่กูบอกให้เวลาห้านาที
เนกิมา
ขอบคุณครับ
เทมแล้วก็เบียร์แล้วก็เทม
แกงกือดือ
เบียร์บวกเทม
แข็งคือดือ
บอกแข็งแข็งคือลือไหมอ่ะภาษาอีสาน
คือดือ
อามุกเร็ว
ร้องให้ฉันฟังหน่อย
รีบแบ่งท่อนให้ครูแล้วเอามาส่ง
มีปากกาเปล่า อ่ะ
จริงๆครูก็จะกะจะไม่เข้าเลยนะ
เออ
อ้าวแล้วคือให้ทุกคนอ่ะเทียบกันเองแล้วก็คือเขียนบอกเอาจริง
โอ้
จริงจริง
โหดร้ายเกิน
จริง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 เพราะตอนไปทำไปทำงานจริงอ่ะเราต้องฟังมาก่อนแล้วเอ๊ะอันนี้ บวกหรือลบอะไรเงี้ยแล้วไปไปถึงปุ๊บบอกกับนักดนตรีนักดนตรีให้ทำ
ไม่มีหนูหยิบ
เอออะไรแบบเนี้ยเออต้องบอกอย่างนั้นเลย
โอ้ยแม่
พอยิ่งสมมติว่าเราจบซีซั่นไปสมมตินะแล้วทีนี้แต่ละคนไปทำคนละสมมติไปทำ mini con ของตัวเองอะไรเงี้ยปุ๊บแล้วทีนี้มีมารวมอีกทีหนึ่งเนี่ยมันจะวุ่นวายมากเพราะแต่ละคนมีงานที่แบบต้องรับผิดชอบใช่ไหม ทีนี้เขาจะให้โค้ชในการดูแลแค่แป๊บเดียวเองอย่างเช่นสมมุติว่าทางทางทีมสคริปต์เขาทำคิวมาแล้วทำคิวมาแล้วสมมติมีสิบเพลงเงี้ยเขาบอกเลยว่าอันนี้ร้องรวมอันนี้ร้องเดี่ยวอะไรเงี้ยนะทีนี้แต่ละคนไปทำงานข้างนอกมาแล้วเขาจะงงกันแล้วไม่มีเวลามาซ้อมรวมงั้นแต่ละคนอ่ะคือทางทางทางสมมติครูเป็นโค้ชให้เงี้ยครูก็จะแค่แบ่งให้ว่า เพลงรวมนี่มีใครร้องบ้างแล้วใครร้องท่อนไหนแล้วส่งเมลให้เลยพลึบเดียวแล้วพอกลับมาเข้ามารวมปุ๊บ ต้องร้องเลยอ่ะ ต้องซ้อมเลยมีเวลาซ้อมสมมติว่าเข้าวงเข้า band ห้าวันก็จบแค่นั้นนะ
ไม่อยากให้พี่ร้อง
แล้วก็มา run through แล้วก็เล่นเลย
พี่โอเคไหม
จริงๆจริงๆพอทำงานจริงมันต้องรับผิดชอบตัวเองแบบมหาศาลมากอ่ะ
หรือว่ามันเหนื่อยไปหรือว่ายังไงเปล่า เขาบอกแชร์เขาได้ แต่เขารู้สึกว่าเขาอยากให้พี่ร้องมากกว่า
ทุกคนจะต้องมีเมลของตัวเองใช่ไหมทีมงานจะส่งงานทุกอย่างให้ให้ทางเมลแล้วพอถึงเวลาปุ๊บ เช็คเมลตัวเองว่าตัวเองต้องทำอะไรบ้างในขณะที่กำลังออกอีกงานหนึ่งอยู่ เนื้อว่าหรือบางคนนะอาจจะแบบกำลังออกงานเนี้ย พอขึ้นรถปุ๊บ
อันนี้แบ่งให้ชัดเจนนะ
ร้องซ้อมเพื่อจะไปอีกงานหนึ่งร้องคนละเพลง อะไรอย่างนี้ก็มี โดยปกติแล้วถ้าเกิดพวกเราไปนั้นอะหลักๆก็คือจะมีเพลงเดี่ยวนะสิบสองคนมีเพลงเดี่ยวที่ต้องร้องอยู่แล้วแต่บังเอิญว่าบางงานเจ้าภาพ ขอเพลงนี้หน่อยขอเพลงนั้นก็ค่อยซ้อมอีกทีหนึ่ง โอ้งั้นแบบรับผิดชอบตัวเองเยอะมากอืม ครบยังรีบแบ่งใครยังไม่ส่งครูรีบแบ่งรีบแบ่งท่อน ด่วนเลย
อย่าง
เหลือใครครับ
ตีเลย
เดี๋ยวค่อยคุย อืม อ่าขอบคุณครับ อ่าขอบคุณครับ
มีคนญี่ปุ่นจ้ะ
พี่ถังไม่ใช่ทำวิจัยนะลูกทำไมช้าจัง
คิดอยู่อยู่ครับ
ยังไม่แบ่งกันอีกเหรอ
แบ่งแล้วครับ แต่ว่าจะคิดอีกครับ
โอ้โห <laughs> ได้ข่าวว่ามุกมาทีหลังส่งแล้ว
ครับ
พี่ถังครับแล้ว อ่า เนี่ย <laughs> ก็คือส่งส่งช้าอยู่ดีอะลูก <laughs> อ่ะเดี๋ยวกดดันก่อน เหลือถังคนเดียว
เอาละ มันกดดันอะ
เดี๋ยว กดดันก่อนเร็วๆคนอื่นเขาไม่ได้ทำอะไรต่อเนี่ย
กดดัน เอาไงพี่
วีคนี้ยิ่งต้องบริหารเวลาด้วยตัวเองด้วย
เอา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 แบบนี้เลยเหรอ
มันก็ดีในความรู้สึกผมนะ
เอาละ
แล้วแต่พี่อะ
แต่อย่างนี้ก็ได้เหรอ
นั้น อะไร ไม่ชอบอะไรนะ
ไม่ชอบแบบไม่มีคนมาทำ มันแปลก
ต่อไปก็ต้อง create งานเองไม่ชอบไม่ได้
มันแค่แบบ
มันยิ่งต้องสนุกสิ เออ เหมือนได้เล่นเครื่องเล่นใหม่โหมันต้องตื่นเต้นใช่ไหม
พี่นันเดี๋ยวเราค่อยดูเนาะว่าว่ามันเพลงอะไรอะขึ้นมาตอนที่ตอนแรกอะที่ดูไว้
เสียวบ้าง เฮ้ย <laughs> แต่ลงแล้วต้องสนุก วีคนี้ก็ต้องเป็นอีกวีคหนึ่งที่สนุกเพราะตัวเองได้ลงไอเดียตัวเองแล้ว ครูเชื่อเลยพอถึงเวลาเราได้ create งานด้วยตัวเองอ่ะไม่มีใครหรอกที่ไม่อยากจะ โอ้ยมีส่วนร่วมอ่ะ ทุกคนถ้าเกิดเป็นคนทำงานอยากมีส่วนร่วมกันทั้งนั้นอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบแค่คิดหรือแค่อะไรก็แล้วแต่อะไรครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยรวมให้ฟังเดี๋ยวคุยรวมให้ฟังเลยแล้วก็จะบอกแนวทางด้วยว่า ควรจะทำอะไรแล้วก็วางแผนประมาณไหนในระยะเวลา สองสามวันเนี่ย นึกออกป่ะให้มันให้มันเป็นรูปร่างในการทำโชว์ตัวเอง เร็วๆครับ โอ้โห นี่จะเอาโล่เลยใช่ไหมเนี่ย ได้ข่าวว่ามี นักแสดงนำสองคนต่อหนึ่งเพลง พี่พี่ถังเขียนละเอียดทุกอย่างเอาตรงนี้ขอ
ใช่
prop แบบนี้นะครับตรงนี้ไม่ต้องขนาดนั้นนะโลกเร็วแค่แบ่งท่อน
ใช่คนละคำครับคนละคำครับใช่ครับใช่คนละคำเลยครับ
ถ้าเกิดร้องได้งั้นครูจะกราบเลย
ครับใช่ครับ
เพราะเก่งมากจริงๆ แบ่งท่อนคือร้องคนละคำถ้าเกิดร้องได้งั้นจะเก่งมาก นึกถึงคนดูว่าเขาจะสวิตช์หาใครบ้างสมมติว่าตั้ง blocking คนละด้านนะปุ๊บ
หรือว่าเอาไงดีวะ หรือว่าจะเอาไง
คนดูอยู่อย่างนี้เลยนะ เออ แล้วแล้วกล้องอีกลูก <laughs> เขาจะ ฮะ
นี่แหละคิดอยู่นี่ไง
ทุกอย่างที่อ่ะเดี๋ยวแบ่งก่อน
ใช่นี่เลยครับ
แล้วเดี๋ยวครูเดี๋ยวเดี๋ยวครูจะมีวิธีการให้ให้ให้ทำต่อ
เดี๋ยว
วันนี้เราต้องใช้เวลาให้ ครูให้ครูได้เวลาเท่าเดิมนะที่อยู่กับพวกเราอ่ะแต่จะต้องอัดให้พวกเราเห็นภาพเยอะที่สุดงั้นทุกคนต้องให้ความร่วมมือนะตอนที่ครูพูดต้องรีบฟังนะ เออเพราะครูก็คือไม่ได้ให้ยืดเวลาเพราะจริงๆคือเวลาตรงนี้จริงๆไม่มีด้วย แต่สงสารก็เลยเออโอเคเข้ามาช่วยนิดนึง ครูเชื่อว่าตอนนี้คุณครูทุกคลาสกำลังนั่งยิ้มกันอยู่ อะไรนะ ไม่เป็นไรลูกอันอันเก่าเนี่ยคือใช้ประโยชน์ได้อยู่เอาให้มัน complete เต็มๆก่อนเถอะอันเก่าอ่ะ
มันยังไม่ complete
เออเพราะว่าปกติแล้วในการทำแบบฝึกหัดแต่ละอย่างเขาไม่ได้ทำแค่ช่วงข้ามวันข้ามคืนข้ามเดือน ถึงแม้ว่าจะได้อันเก่าอยู่เขาแล้วพอเติมมันใหม่อันเก่าก็ยังทำอยู่นะลูกไม่ใช่อันเก่าเลิกทำนะ แล้วก็ทำกันเป็นปีลูก
ไม่คืออยากอยากให้ครูเทคนิคเข้ามาดูเฉยๆแบบมันมีปัญหาอะไร
ตอนนี้เบนซ์อยู่กับตัวเองก่อน อยู่ในโลกของความเป็นจริงก่อนโลกไอ้โลกไอ้โลกของการสมมุติไม่มี ตอนนี้ต้องอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงโจทย์คือไม่มี ไม่มีผู้ช่วยฮะ <laughs> วีคนี้ เสร็จยังท่านพี่
ครับ
โอเค อ่ะ เรียบร้อย
เป็นคนเดียวกัน
เดี๋ยวขอนั่ง โอ้เก้าอี้เสริมมาดีมากเลย รู้สึกดีอ่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วีคที่ เจ็ดอ่า
นักล่าฝัน ทำความเคารพ สวัสดีครับ
ขอบคุณโลกขอบคุณครับสวัสดีครับ อ่ะโอเค ดีใจด้วยที่ทุกคนผ่านผ่านวีคที่ ที่บางคนกลัว เออเนาะก่อนก่อนก่อนที่จะมาถึงวีคนี้เล่าถึงวีคที่แล้วก่อน ครูขอให้ทุกคนพูดแค่สามคำพอนะสามสามคำพอ ให้พี่ต้น เริ่มจากถังก่อนสามคำให้พี่ต้น
สามคำให้พี่ต้น
สามคำเหรอ
อืม
สุดยอดมาก
อ่ะพี่บีมต่อเลยด่วน
รักพี่ต้นครับ
ดีครับ
รักพี่
เขาเล่นใหญ่ครับ เขาเล่นใหญ่
เบน
พี่เก่งมาก
พี่เก่งมากอันนั้นลูก
ดีที่สุด
ดีที่สุด
คิดถึงนะ
คิดถึงนะ
รักพี่ต้น
รักพี่ต้น เอา
I love you
I love you
รักที่สุด
รักที่สุด
คือทอดครับ
คิดฮอดนัก อะไรครับ
รักพี่ต้น
รักพี่ต้น
รักมาก
อ่า
สู้ต่อไป
สู้ต่อไป
พี่ทำได้
พี่ทำได้
รักพี่มาก
รักพี่มาก
หัวหน้าหมอ
หัวหน้าหมอ
รักพี่ต้น
รักพี่ต้น
สู้ต่อไป
สู้ต่อไป ที่ครูให้พูดอย่างนี้เพราะว่า จำได้ไหมวันจันทร์ที่แล้วต้นหน้าหรืออยู่แค่เนี้ย หน้าอยู่เงี้ยเหมือนดอกไม้ที่เหี่ยวโดนน้ำร้อนอะไรเงี้ยหน้าเฉามาก แต่ปรากฏว่าวันเสาร์เออหน้าบาน ซึ่งตรงเนี้ยครูบอกแล้วว่าถ้าเกิดเรามีความเชื่อ มีความเชื่ออะไรก็ทำได้ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ดีในสายตาบางคน แต่อย่างน้อยเรารู้สึกได้ว่ามันมันเรามันมันปลุกตัวเราอะ นั่นถือว่าดีแล้ว งั้นเคสเนี้ยครูว่าต้นเป็นเคสที่แบบเป็นยาชูกำลังให้ได้หลายคนเลยแหละ เพราะว่าเขาจากจากข้างล่างไงนะ จากตกหลุมที่ตัวเองขุดไว้เองอะ ตกลึกด้วย แล้วก็ค่อยปีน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 มาจนมาถึงปากหลุมแล้วก็ ชัยโยได้ในวันเสาร์ถือว่าเก่งมากทั้งนั้นวีคนี้ครูอยากให้พวกเราคิดแบบพี่ต้น ทำแบบพี่ต้น แต่ว่าไม่ต้องลงไปลึกขนาดตกหลุมขนาดนั้น เราอยู่ตรงปากหลุมเลย แล้วก็เตรียมกระโดดชัยโยให้ได้ เข้าใจไหมลูกทั้งนั้นวีคนี้ขอให้มีกำลังใจเยอะๆ ถึงแม้ว่าไม่มีคุณครูอยู่ในวีค เราก็ต้องมีกำลังใจจากตัวเอง ครูบอกแล้วว่าทุกคนมีกำลังใจอยู่ในตัวใช่ไหม รอเวลาที่ตัวเองจะปลุกมันขึ้นมาเท่านั้นเอง ฉะนั้นปลุกซาวีคนี้ โอเคไหม อ่า อ่ะ ทีนี้มาพูดถึง <laughs> งานวีคนี้นะครับ งานวีคนี้เป็นอีกวีคหนึ่งที่จะทำให้เด็กๆ ก้าวไปสู่คำว่ามืออาชีพนะครูเคยบอกตั้งหลายครั้งแล้วใช่ไหมถ้าเกิดอยากเป็นมืออาชีพเราต้องหัดทำตัว แบบมืออาชีพ คิดแบบมืออาชีพนะครับวีคนี้เป็นวีคหนึ่งที่เขาต้องการให้เราแสดงศักยภาพของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องครีเอทีฟของตัวเอง วินัยของตัวเอง เข้าใจไหมครับ รวมถึงพวกทักษะต่างๆ ในคลาสที่ผ่านๆมาของตัวเอง เข้าใจไหม รวมกันให้หมด วินัย เริ่มตั้งแต่วินัยเลย ไม่มีคนบังคับแล้วว่าเราจะต้องทำอะไรในหนึ่งวัน ฉะนั้นเราต้องบังคับตัวเอง ถ้าเกิดนาฬิกาเรายังเป็นนาฬิกาที่เที่ยงตรงอยู่ เราจะจัดการตัวเองได้เหมือนเดิม แต่ถ้าเกิดเราเป็นพวกนาฬิกาไม่เที่ยงตรง เมื่อเช้านี้ เมื่อเช้านี้ครูมาปลุกแต่เช้าไม่รู้กันนะสิ
เสียงครูใช่ไหมคะ
รู้ป่ะ อ่าครูปลุกตั้งแต่เช้าเลย
ลองเพลงความเชื่อ
ปลุก ปลุกให้พวกเราเชื่อ ถ้าเกิดพวกเราตื่น แล้วเชื่อทุกวันมันก็จะดีขึ้น เออ
เพลงความเชื่อนี่เสียงคุณหนุ่มใช่ไหม
ต้องเชื่อ เออ ต้องเชื่อ
ว่า
ต้องเชื่อ เข้าใจไหมเออ
เออว่า
เราเรา เราต้องปลุกตัวเอง ปลุกให้ได้
ใครคอรัสเลย
เข้าใจไหมเออ อันที่สอง พอวินัยเสร็จทักษะต่างๆ ทักษะมา ที่เราเรียนในนี้มีกี่กี่คลาสสามคลาสใช่ไหม รวมถึงวิชาเสริมอย่างอื่นอีก เอามาใช้ให้ได้ เอามาใช้ให้ได้กับ week เนี้ยครูว่าตอนนี้เรามีคลังข้อมูลพอสมควร เพียงแต่ว่าเรายังนึกไม่ออกว่าจะหยิบอะไรออกมาเท่านั้นเอง ประมวลใหม่ตอนนี้ทุกคนมี เข้าใจไหมลูก เข้าใจปะ อันต่อไปครีเอทีฟของตัวเอง จินตนาการของตัวเอง ความคิดสร้างสรรค์ของตัวเอง ครูคิดว่าทุกคนมีสไตล์ ของตัวเองอะ แสดงแสดงความคิดของตัวเองออกมาให้ได้ ในโชว์ของตัวเองซะ รวมมันให้ได้สิ่งเหล่านี้แล้ววันเสาร์มันจะเกิดประโยชน์ เข้าใจไหมลูก เข้าใจนะดังนั้น week นี้เรามีทางออกแน่ๆ เข้าใจไหม โอเคนะอ่ะทีนี้เดี๋ยวครูจะพูดถึงเรื่องง่ายๆก่อนเกี่ยวกับเรื่องการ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 ทำโชว์ ตอนนี้คือเราได้รับโจทย์คือว่าต้องร้องสองคน แล้วก็เป็นเพลงหนึ่งในหนึ่งในเพลงที่เพื่อนเลือก ฉะนั้นในทีมในในทีมสองคนเราอ่ะก็จะมีทั้งคนที่ถนัดเพลงนั้นอยู่แล้ว กับคนที่ต้องอาจจะต้องมาเริ่มใหม่ แต่ที่สำคัญคือว่าที่ครูจะบอกคือว่าคนที่ถนัดอยู่แล้วก็ไม่ใช่ว่าต้องเอาความถนัดของตัวเองบังคับให้เพื่อนร้องตามที่ตัวเองถนัด พอมาถึงเวลาทำงาน เราต้องแชร์กัน เพื่อนที่เพื่อนที่อุตส่าห์ให้เพื่ออ่าให้คนหนึ่งเลือกเพลงอ่ะ อันนี้คือเขาเอื้อให้ละงั้นคนที่เป็นเพลงถนัดของตัวเองอยู่แล้ว ต้องให้เพื่อนสามารถร้องท่อนที่เขาร้องได้ง่ายด้วย อันนี้ข้อแรกง่ายๆก่อนคิดง่ายๆก่อน คิดง่ายๆก่อนนะเออคิดง่ายๆก่อนสมมติว่าอะตองถนัดเพลงของตองเนี้ย แล้วตองต้องรู้แล้วพอในเมื่อเราถนัดเรารู้ว่าตรงไหนเป็นกับดัก ของเพลง ทีนี้สมมติสมมติสมมติเหินฟ้าเอาเราดูศักยภาพสมมติเหินฟ้าอ่ะกับดักตรงเนี้ยเหินฟ้าได้ไหมอ่ะถ้าเกิดเหินฟ้าได้โอเคไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิดสมมติเหินฟ้าไม่ถนัดเพลงนี้แล้วก็กับดักตรงนั้นเขาก็ไม่ไม่ได้ด้วยนั้นตองก็ต้อง support เขาด้วย เพราะว่าในเมื่อเขายอมสละเพลงเขามาแล้วอ่ะเพื่อมาช่วยเพลงเราอ่ะเข้าใจยังเอออันนี้เป็นการคิดง่าย ๆก่อน นะต่อ ต่อนะ พอเราคิดได้แบบนี้ปุ๊บเรามาเลือกท่อนร้องกัน ก่อนที่จะเลือกท่อนร้องเราต้องรู้โครงสร้างของเพลงก่อนครูเคยบอกไปแล้วใช่ไหม อาจจะจำไม่ค่อยได้ โครงสร้างของเพลงพูดง่าย ๆ เลย ทั้งดนตรีแล้วก็เนื้อเพลงนะ เริ่มจากจากอ่าเริ่มตั้งแต่ introduction ดนตรีเกริ่นนำ บอกความรู้สึกบอกคีย์ บอกอะไรอีก บอก beat ใช่ไหมบอกทุกเนี้ย introduction มา verse เป็นตัวเกริ่นต่างๆ อาจจะมี verse หนึ่ง verse สองก็แล้วแต่ pre chorus หรือ pre เออหรือ pre hook อ่ะแล้วแต่เป็นการดำเนินเรื่องละ แล้วมาอีกท่อนหนึ่งเป็นท่อน hook หรือท่อนสรุปใช่ไหมหรือว่าท่อนคอรัสที่เรารู้จักกันใช่ไหมอันนี้เป็นท่อนสรุปเนื้อเรื่องแล้ว หรืออาจจะมีดนตรีต่อจากนั้นเป็น music แบบนิดนิดหน่อยๆกี่ห้องก็แล้วแต่ต้องนับให้ละเอียดนะครับ จะทำโชว์ต้องรู้ทุกห้องเลยนะ ว่ามันเว้นกี่อะไร เข้าใจไหมเพราะว่ามันเกี่ยวกับว่ารูปแบบในการทำโชว์ด้วย ที่ผ่านมาเราดูแค่เฉพาะท่อนของตัวเอง แต่ตอนนี้เราต้องดูเรื่องโครงสร้างของมันด้วย เพื่อจะได้รู้ว่าในในจังหวะที่เราไม่ได้ร้องแล้วมันเป็นห้องว่างของดนตรีเราจะทำอะไร ที่มันไม่เกิดอาการตายบนเวทีอะ นึกออกไหม นึกออกนะครับงั้นในในในช่วงต่อแต่ละอันน่ะนับห้องมันด้วย ถ้าเกิดเราจะใส่ choreograph หรือว่าใส่ วิธีการอ่า blocking อะไร เราจะได้ทำได้ชัดเจนว่ามันมีจังหวะหรือว่ามีอะไรกันเท่าไหร่ นับให้นับให้ละเอียด เข้าใจไหม ต่อมา verse ต่อไป pre hook หรือว่าจะเป็น hook แล้วก็ไปท่อน bridge เออ เข้าใจไหมหรือว่าจะไปโซโล่แล้วก็กลับมา pre hook หรือว่าสรุปอะไรแล้วแต่ทางนั้นในหนึ่งเพลงเนี้ยครูอยากให้ทุกคนอ่ะ แบ่งท่อนให้ชัดเจน แล้วก็ทำ mark ให้ชัดเจนว่าจากนี้นี่เอาดนตรีว่างเท่านี้ พอมาตรงท่อนโซโล่มีโซโล่กี่บาร์คือนับห้องเลย ให้มันให้มันรู้เรื่อง เพราะอะไรรู้ป่ะเราจะสามารถทำ blocking ได้ง่ายขึ้น เพราะว่า blocking อาศัยการจับจังหวะ ด้วย นึกออกไหม ยังไม่เกี่ยวกับ choreograph นะเอา blocking ธรรมดาก่อนมันต้องจับด้วยบางทีอาจจะจับจาก verse ก็ได้ว่าบล็อกนี้เดินตรงไหนตรงไหนจับจากคำใช่ไหมหรือจับจากจังหวะที่มันเป็นห้องว่าง บางทีถ้าเกิดสมมติว่าเรา create ว่าเรามีมี prop ขึ้นมาเงี้ย ต้องเดินไปตรงนั้นต้องเดินไปตรงนี้อะไรเงี้ยมันจะได้รู้ timing ได้ เข้าใจไหมครับ แล้วทีนี้พอตอนที่โชว์เขาเขาทำขึ้นมาเงี้ยไม่ว่ากล้องหรืออะไรเงี้ยเขาจะได้ get idea เพราะว่าอย่างพวกเราแบ่งไปเงี้ย แบ่งไปเงี้ยเขาก็จะไปดูอีกทีหนึ่งอ๋อตรงนี้ใครร้องอ่ะเขาก็จะให้ concentrate ว่าคนนี้เป็นอ่าเป็น lead vocal เขาก็ได้จับได้ถูกด้วย รวมถึงถ้าเกิดสมมติว่ามี blocking ว่าสองสมมติว่าเป็นโซโล่สี่แปดอย่างเงี้ยสมมตินะ ตรงนี้เขาจะทำอะไรกันบ้างสองคนจะมาแบบ choreograph ด้วยกันหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เขาก็จะได้จับถูกเข้าใจไหมอันงั้นก็ ให้มันชัดเจน get ไหมเรื่องโครงสร้างเข้าใจนะไปไปจัดการต่อเดี๋ยวครูจะดู เดี๋ยวครูจะให้ทุกคนอ่ะเปิดแผ่นของตัวเองอ่ะแล้วลองร้องท่อนที่ตัวเองร้องขึ้นมาเนี้ย ครูจะไม่แนะครูจะไม่บอกนะว่าใครจะต้องอะไร แต่ว่าครูแค่จะแนะนำคร่าวๆว่า ถ้าเกิดในการสวิตช์อารมณ์หรืออะไรเงี้ยถ้าเกิดสมมติว่าเราแบ่งกันเงี้ยถ้าเป็น verse verse ได้จะดี เป็นท่อนๆได้ เพราะว่าในแต่ละท่อนมันจะจบ meaning ของความรู้สึกอยู่แล้ว แต่สมมติว่าถ้าเกิดมันไม่ได้ ถ้าเรา cut ใน verse แต่ละ verse อ่ะมัน cut แล้วความหมายเป็นการส่งและรับกันจริงไหม ไม่ใช่ cut แล้วแบบ ยังไม่จบเลยอ่ะความรู้สึกไม่ใช่ อันนั้นก็ไม่ได้ เข้าใจไหมเอออย่างเงี้ยต้องดูดูให้ละเอียด get ไหมถึงถึงตรงนี้ get ยัง get แล้วนะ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 อ่ะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มเลยก่อนที่พี่ต้องจะมาเพราะมีเวลาน้อยครูขอให้ ไล่ตั้งแต่ลูกอมก่อน ไปเสียบแล้วเปิดแล้วลองร้องให้ครูฟัง ตามท่อนที่ตัวเองเลือก เร็วด่วน ลูกอมต่อด้วย can't help but wait เนี้ยแล้วก็ ต่อด้วย เรียงเลยนะเรียงเลยนะเบอ่าเปิด เรียงเลยนะ
เปิดจากอริจินะ
สามเพลงแล้วนะ
ปล่อยไปก่อนนะ
ทุกคนมีเพลงของแต่ละคนปะ หรือว่าเออทางนั้นคนหนึ่งเปิดพี่ถัง พี่ถังเปิดคนเดียวเลยก็ได้
อันเดียวก็ได้ครับพี่
เออ
อันเดียวมีทุกเพลงไหม
เออมีทุกทุกอันใช่ไหม ครูอยากจะดูแค่ตอนที่ว่าเราแบ่งแล้วมันโอเคไหม ครับ ไม่เป็นไรครูไม่ได้ให้ร้องเต็มที่ครูจะดูว่าท่อนที่แบ่งโอเคเปล่า เออใช่เพราะเรื่องคีย์เดี๋ยวเราไปปรับ อะไรนะครับ
ไม่ไหม
ว้าคือ
เขาเขาจะไม่ว่าเราใช่ไหม
ได้หมด
ที่เขียนแบบภาษาญี่ปุ่นแล้ว
อ๋อแล้วแต่เรา create เลยอันนี้คือในคือหมายถึงว่าในในโชว์เราใช่ไหม
ไม่เวลาเช็คทรง check sound อะไรอย่างเงี้ยมันกลัว
work ไอ้วักได้ครับวักได้ครับมันถ้าเป็น feel เพลงวักได้ครับเออมันไม่เกี่ยวอยู่ดีมาโวยวายอย่างเงี้ยก็ผิดเออถ้าเกิดมันอยู่ใน feel เพลงไม่มีปัญหาเออ อ่ะ มีคนหนึงไปช่วยก่อนเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถังเพลงแรกว่า
ครับที่นี่คืออย่างท่อนโซโล่เนี่ยครูให้ตัดออกได้หรือว่ายังไง
ต้องดูตามแผ่นตัดทุกอย่าง ตามแผ่นตัดเลยที่เขาส่งมาให้
อ๋อคือที่เราฟังเนี่ยนะฮะ
ใช่ที่เรา
เป๊ะตามนั้น
นับตามนั้น
ถ้าโซโล่เขายาวมากเราก็ต้องยาว
นับตามนั้น
โอเคลดไม่ได้ไหม
เออนับตามนั้น